เอกทัศน์ กฐินหลวงคนไปกี่มากน้อยล่ะ
ขุนนางราว50 กว่าชาวบ้านนั้นมากันมืดฟ้าเลยพุทธเจ้าค่ะ
ดีจริง ขอบใจมาก แต่พ่อได้ยินว่าเจ้าไปงานสายมาก ราษฎรพากันรอนานสองนาน
ใครมันมากราบทูล
พ่อดอกมะเดื่อ
พุทธเจ้าค่ะ
พ่ออยากจะขอแรงให้เจ้าทำงานให้พ่อสักอย่าง
ทรงมีพระบรมราชโองการสั่งลูกได้เลยพุทธเจ้าค่ะ
ท่านสมุหนายกด้วยนะช่วยกัน
พุทธเจ้าค่ะ
เราอยากจะส่งสมณทูตไปเจริญทางพุทธศาสนา ที่เมืองลังกา เพื่อจะได้ความรู้ใหม่ๆทางพุทธศาสนามาอีกหลายอย่าง
รับพระราชโองการพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าเห็นดีด้วยหรือไม่ล่ะ พระดอกมะเดื่อของพ่อ
พุทธเจ้าค่ะ ทรงดำริชอบแล้วพุทธเจ้าค่ะ ลูกคิดว่าพระดำรินี้เป็นเกียรติเป็นศรีอย่างมากกับราชวงศ์บ้านพลูหลวงพุทธเจ้าค่ะ
<laughs> เห็นไหมล่ะ <laughs> พ่อใช้คนถูกจริงๆเลย รู้อย่างนี้กฐินหลวง พ่อให้พ่อดอกมะเดื่อไปแทนพ่อก็ยังดีหรอกนะ ท่านเสด็จข้างหน้า วิหารสมเด็จเวลานี้ก็ชำรุดทรุดโทรมมาก ท่านจะเห็นเป็นประการใด
น่าจะรื้อเครื่องบนแล้วเปลี่ยนใหม่ เพราะตั้งแต่เมื่อครั้งที่ฟ้าผ่าไฟไหม้เมื่อครั้งที่แล้ว ที่ท่านเจ้าพระคุณขุนหลวงปราสาททองโปรดให้สร้างใหม่ ก็ร่วม100 ปีแล้วพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าเป็นแม่งานแทนพ่อด้วยนะ
พุทธเจ้าค่ะ
ท่านสมุหกลาโหม
พระพุทธเจ้าค่ะ
เราจะให้สมเด็จวังหน้าไปช่วยฝึกซ้อมเพลงทวนให้จะเอาหรือไม่ รู้หรือไม่ว่าท่านชำนาญเนี่ย
ทราบด้วยเกล้านะเกล้านะกระหม่อมเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะเกล้านะกระหม่อม
ท่านข้างหน้า
ลูกขอรับพระบรมราชโองการพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าแขกเจ้าปาน เจ้ารถ พวกข้าที่อยู่ที่วังของเจ้าทั้งสี่คนนะ มันซ้อมรบอะไรกันนักหนา ตอนนี้เจ้ามังคุดจะควบคุมการซ้อมอยู่ตาสิ
รับใส่เกล้าพุทธเจ้าค่ะ คงจะงดได้นะพ่อปาน
พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะสั่งไปทางเจ้าพี่มังคุด ให้เลิกซ้อมรบเดี๋ยวนี้พระพุทธเจ้าค่ะ
ลูกคิดว่า เจ้าประคุณขุนหลวงชอบให้เตรียมความพร้อมเรื่องกำลังและอาวุธเสียอีกพุทธเจ้าค่ะ แม้ในอยุธยาจะว่างศึก แต่สมเด็จพ่อเคยรับสั่งให้เตรียม